สวัสดีครับ กินสะใจตามใจฝันนะครับ วันนี้ เรามากินข้าวที่งานบุญนะครับ งานบุญ ทำบุญบ้านนะครับ ไม่ใช่ขึ้นบ้านใหม่ทำบุญบ้าน อาหารก็ เนี่ยครับ ลาบปลาดุก ลาบปลาดุกใส่มะม่วงนะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็น ผัดกะเพรา ปลาดุกนะครับ ผัดกะเพราปลาดุก ก็จะมี ขนมจีนนะครับ ขนมจีน ขนมจีนน้ำยาขนมจีนนะครับ ก็จะมีข้าว เหนียวดำด้วยนะครับ ข้าวเหนียวดำ อร่อยมากครับ อร่อย ข้าวเหนียวดำ อร่อยครับ โอเคครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ โอเคครับ ชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามนะครับ กินสะใจตามใจฝัน คลิปนี้ สวัสดีครับ